ว้าว เทวดา พ่อของ on sale นะพี่น้อง ของลดราคา มีของอเมริกาที่ลูกชายกกมักนะ
เอาให้อเล็กน้ำได้
ลูกชายกกมัก เฟอเฟอเวียดนาม มันหอมๆคิวๆข่อยเคียดแขวแต่ว่าลูกมักกินมักกินอัน ออกไปเท่าใดแปดดอลปลายสองกล่องพอละจ้า
อีกพอ
<laughs> เออ
พอละบ่
พอตัว มันบ่แซ่บเท่าแม่เฮ็ดดอกก็ซื้อไปหลายแม่บ่เฮ็ดให้กินได้
อเล็ก
<laughs> เออซื้อไปหลายแม่บ่เฮ็ดให้กินได้ <laughs> ช้อปปิ้งพี่น้อง happy happy ที่ได้จ่ายเงินบ่โอ้
โอ้วันที่สามสิบเอ็ดเอาสองกล่อง
หาเองจ่ายเองนักเลงพอ <laughs> บ่แม่นหาผู้หาบ่ได้จ่าย ผู้จ่ายบ่ได้หามั่วมันทรมานในหัวใจอะนะเออบ่เผ็ดลูกไฟกกเขามากนะนี่อเมริกาอืมอืมเอาอีกแล้วพอแล้วพอแล้ว
แปดดอลนึง
<laughs>
ไป
โอ้ยอืมโอ้ยเออโอ้ย <laughs> มนุษย์พ่อมนุษย์แม่คำว่าลูกต้องมาก่อนของลูกมัก
น้ำตาล
น้ำตาลยังหลายอยู่บ่หวะ
น้ำตาล
บ่ข้อยบ่ได้กินหลายน้ำตาลนั่นโอ้อ้ายอ้ายคำสุข
Oh, you love me.
อืมหลีกทางชาวบ้านเขาก่อนเนาะ มารยาทนะจ๊ะที่รัก <laughs> เออหลีกทางชาวบ้านเขาก่อนมารยาทนะจ๊ะมาโอ้มื้อนี้อิ่มมาแล้วมื้อนี้นะอิ่มข้าวขาหมูมาแล้วมื้อนี้เสร็จแล้วไปซอกหาน้ำตาลเฉียบเฉียบอืมช็อกโกแลตเห็นแล้วมันจะเป็นวินอืมโอ้ยมาแล้วบอกว่าค่อยไปซอกน้ำตาลฮอดใส่โอ้กินโยเกิร์ตบ่ฮะลดราคาไปห้าดอลโยเกิร์ตบ่หลายรสชาติ ดีต่อลำไส้ดีต่อสุขภาพ โยเกิร์ต ตอนมาใหม่ๆก็กินจั่งซี้แหละบ่ตุ้ย สุขภาพดี เบา